เซียวหลินพระราชองครักษ์มาด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้ชราคนหนึ่งที่แต่งกายซอมซ่อผู้ชราหัวเราะพลางพูดกับฐานไถจิ้น เจ้าหนุ่ม เจ้าทำเรื่องชั่วช้าทุกอย่างยังคิดจะทำให้วิญญาณเซียนแปดเปื้อนสร้างมังกรปีศาจขึ้นมา ไม่กลัวบาปกรรมจะติดตัวตายเพราะเพศภัยเช่นนั้นหรือ หลีซูซูเห็นฐานไถจิ้นกระตุกมุมปากอย่างเย็นชา นางรู้สึกว่าหากมิใช่เพราะเย่ปิงฉางอยู่ที่นี่ฐานไถจิ้นต้องเอ่ยวาจาถากถางออกมาแน่นอน เย่ปิงฉางแค่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางอ่อนแอ ฐานไถจิ้นก็เก็บงำความบ้าระห่ำมิได้โต้แย้งคำใด อวีซิงพูดอาจารย์อาจี้ ท่านจะเจรจากับคนบ้ามากมายไปด้วยเหตุใด แคว้นโจเริ่มเพาะเลี้ยงปีศาจตั้งแต่หลายปีก่อน เขาตัดใจจากมังกรปีศาจได้สิแปลก นักพรตมารพวกนั้นถูกเขาฆ่าทิ้งหมดแล้ว พวกเราบุกเข้าไปตอนนี้เล่นงานเขาให้เรียกหาบิดาร้องหา ผู้ชราตบศีรษะอวีซิงหนึ่งที เอาแต่ใช้กำลังทั้งวันไม่หัดใช้สมองบ้าง ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นเหมือนเคอให้ผู้อื่นได้อย่างไรกัน นักพรตที่ฐานไถจิ้นพามาตายหมดแล้ว แต่องครักษ์เย่อิงของเขากับทหารบนฝั่งแม่น้ำเป็นพวกกินผักหรืออย่างไร บัดนี้โม่เหอเป็นถิ่นของฐานไถจิ้น พวกเขาลักลอบเข้ามาเดิมเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่แล้วยังคิดจะบุกโจมตี ไม่ถูกผู้อื่นฆ่าก็นับว่าดีแล้ว แน่นอนว่าเซียวหลินมิใช่อวีซิงเขาเข้าใจดีว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร เซียวหลินพูดกับฐานไถจิ้น ไอแค้นที่สังเวยไม่เพียงพอเจ้ามีอาจปลุกมังกรปีศาจขึ้นมาได้ หากเจ้าไม่ยอมละความพยายามรอให้ไอแค้นแข็งแกร่งจนมิอาจควบคุมทุกคนล้วนต้องตายกันหมด ไอแค้นไร้รูปหากมีพุทธิปัญญาเมื่อใด ย่อมไม่หมายปองร่างของมังกรน้ำอีก แต่จะแล่นออกไปข้างนอกฆ่าคนตามอำเภอใจถึงเวลานั้นไม่ว่าใครก็มิอาจควบคุม พังอีจือพูดบ้าง ฐานไถจิ้นความทะเยอทะยานไม่เท่ากับการเข่นฆ่าสังหาร หากเจ้ายกทัพมาเปิดศึกกับต้าสยาอย่างเปิดเผยข้ายังนับถือเจ้าเป็นบุรุษผู้หนึ่ง อาศัยปีศาจจะนับว่ามีความสามารถได้อย่างไร ฐานไถจิ้นชำเลืองมองหลีซูซูแวบหนึ่งจากนั้นมองผังอีจืออย่างเย็นชา พูดจบหรือยัง พูดจบแล้วก็ไปตายเสียให้หมด เขามิได้ไปหาคนเหล่านี้พวกเขากลับวิ่งเข้ามาในแหเสียเอง ฐานไถจิ้นยกมือขึ้น ทหารหลายสิบนายข้างหลังชักกระบี่พกออกมาปาดคอตนเองทันใด อาจารย์อาจี้ใบหน้าถอดสี แย่แล้วเขาต้องการฝืนปลุกมังกรปีศาจ ตามคาด ไอแค้นทะลวงผ่านร่างของทหารอย่างตื่นเต้นสีแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานปานโลหิต มันเปล่งเสียงหัวเราะอย่างชั่วร้ายจะมุดเข้าไปในร่างของมังกรน้ำ ฐานไถจิ้นหยิบคันช่องบานหนึ่งออกมา เหมือนคันช่องหยกที่เจ้าอวินเอ๋อถือเมื่อครู่นี้ทุกประการ คันช่องส่องไปที่ตัวของมังกรน้ำกำลังจะดูดมังกรน้ำและหอยมุกเข้าไปด้วยกัน อาจารย์อาจี้ตะโกนเสียงดังยายหนูฉาง เยี่ยปิงฉางลังเลครู่หนึ่งกัดปากโยนเกล็ดป้องหัวใจในมือออกไป เกล็ดป้องหัวใจปกป้องมังกรน้ำไว้ต่อต้านพลังจากการสังเวยด้วยเลือดของคันช่อง ฐานไถจิ้นขมวดคิ้วอย่างหงุดหงิด มังกรน้ำไม่เหมือนสัตว์ปีศาจอื่นๆหากปลุกให้ตื่นขึ้นมาได้ ภายในสามวันเขาย่อมสามารถบงการมังกรเหยียบต้าสยาให้ราบเป็นหน้ากลอง ภายใต้รัศมีเจิดจ้ามังกรน้ำที่หลับไหลกลับลืมตาขึ้นช้าๆมังกรน้ำไม่รู้ฝึกบำเพ็ญมากี่ปีแล้ว ดวงตาของมันหนึ่งดำหนึ่งแดงในลูกตาสีดำมีรอยเซียนปรากฏรางๆโกอี้พูดอย่างร้อนใจ เจ้านายน้อยมันกำลังจะตื่นแล้ว อาจเป็นมังกรเซียนหรืออาจเป็นมังกรมาร หากดวงตาทั้งสองข้างของมันกลายเป็นสีแดงย่อมกลายเป็นบริวารของฐานไถจิ้น นั่นก็คือใต้ล่าจะวุ่นวายหลังจากนั้นสามพิภพจะปั่นป่วน หลีซูซูถามโกอี้ข้าควรหยุดยั้งอย่างไร มังกรน้ำยินดีหลับไหลอยู่ที่ก้นแม่น้ำโมเหออันเย็นเฉียบเช่นนี้ ในอดีตต้องเคยเกิดเรื่องบางอย่างที่ทำให้มันทนรับไม่ไหวแน่ ท่านต้องเข้าไปในความทรงจำของมัน บอกมันว่าอย่ากลายเป็นมารและให้มันตื่นขึ้นมาแต่วิธีนี้อันตรายมาก โกอี้มองดวงตาอีกข้างของมังกรน้ำที่มีประกายโลหิตขมุกขมัว ท่านเข้าไปแล้วจะไม่เหลือความทรงจำของตนเองอีก บางทีอาจกลายเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งหรือวิหกตัวหนึ่งในความทรงจำอันห่างไกลของมัน เมื่อไม่เหลือความทรงจำจะเกิดอะไรขึ้นล้วนมิอาจคาดการได้ หลีซูซูถอนหายใจก็ไม่มีวิธีที่ดีไปกว่านี้แล้วนี่ นางเดินหน้าไปหนึ่งก้าวผังอีจือคว้าตัวนางไว้ คุณหนูสามเจ้าจะทำอะไร หลีซูซูระบายยิ้มจงใจตอบเขาว่าไปตายอย่างไรเล่า พังอีจือมองรอยยิ้มเฉิดฉันของนางพลางพูดติดติดขัดขัด ไร้ไร้เหตุผลสิ้นดี หลีซูซูถามโกอี้ไฉนเขาจึงหน้าแดงเล่า โกอี้งงงันไปเล็กน้อยไม่รู้สิ หลีซูซูไม่มองใต้เท้าผังที่คาดเดามิได้ผู้นี้อีก ทำตามคำชี้แนะของโกอี้เดินเข้าไปในรัศมีที่แผ่ออกมาจากเกล็ดป้องหัวใจของเย่ปิงฉาง เพียงพริบตานางก็หายวับไปในแสงสีขาว หลีซูซูเคลื่อนไหวเร็วเกินไป อาจารย์อาจี้เบิกตาอ้าปากค้างเป่าหนวดถลึงตาเอ่ยว่า นางหนูที่ขวัญกล้าเทียมฟ้าผู้นี้ แม้จะพูดเช่นนี้ แต่ฐานไถจิ้นสังหารผู้คนตั้งมากมายเป็นเครื่องสังเวย ตอนนี้เหลือเพียงวิธีนี้วิธีเดียวที่จะหยุดยั้งมีให้มังกรน้ำกลายเป็นปีศาจ ฐานไถจิ้นสีหน้าบึ้งตึงเห็นได้ชัดว่าขบคิดได้เช่นกันก่อนจะเอ่ยขึ้น เนียนไปอี เนียนไปอีรับคันช่องหยกไปจากมือเขา ฐานไถจิ้นไม่พูดมากเดินเข้าไปในแสงสีแดงจากคันช่องหยก จุดประสงค์ของเขาตรงข้ามกับหลีซูซูเขาเข้าไปเพื่อทำให้มังกรน้ำกลายเป็นมาร เยี่ยปิงฉางมองเกล็ดป้องหัวใจที่หมุนวนอยู่กลางอากาศใบหน้าซีดเผือด จิตใต้สำนึกอยากเก็บเกล็ดป้องหัวใจกลับคืนมาแต่กลับพบว่าเกล็ดป้องหัวใจไม่อยู่ในการควบคุมของตน ลมหายใจของนางชะงักคิดถึงเย่ซีอู้ที่อยู่ในนั้น เย่ปิงฉางกัดฟันก้าวเข้าไปในแสงสีขาวเช่นกัน มือข้างหนึ่งรีบคว้าจับนางไว้ปิงฉาง เย่ปิงฉางมิอาจอธิบายนางหันกลับมามองเซียวหลินอย่างโศกเศร้า ขอขออภัยด้วยท่านอ๋อง เซียวหลินถอนใจเบาๆเขากลับมิได้ปล่อยมือ แสงสีขาวกลืนกินพวกเขาไปพร้อมกัน อาจารย์อาจี้สีหน้าไม่แสดงอารมณ์เขาถามอวีซิงเจ้าจะไปหรือไม่ อวีซิงสั่นศีรษะประหนึ่งกลองป๋องแปงไม่ไป อาจารย์อากับศิษย์หลานยังพูดไม่จบเห็นเงาร่างของคนผู้หนึ่งข้างกายก็วิ่งเข้าไปด้วย อาจารย์อาจี้อึ้งงันผังอีจือผู้นี้เป็นบ้าอะไร เขาจะเข้าไปวุ่นวายด้วยเหตุใดกัน อวีซิงเลิกคิ้วคงเพราะคนในดวงใจเข้าไปเลยเกรงว่านางจะเกิดเรื่องกระมัง อาจารย์อาจี้โมโหจนดึงหนวดตนเองเจ้าพวกไม่รักชีวิตทั้งหลาย อดีตของมังกรน้ำเรียกอีกอย่างว่าปัวเหร่อฝูเซิงพวกเขาคิดว่าสถานที่แห่งนั้นน่าเข้าไปนักหรือ ระวังเถิดแต่ละคนออกมาแล้วจะลืมชาติปัจจุบันกลายเป็นคนบ้า อวีซิงคำนวณคุณหนูสามสกุลเยี่ยนับเป็นคนของพวกเรากระมัง เช่นนั้นคนของพวกเราเข้าไปทั้งหมดสี่คน ฝ่ายฐานไถจิ้นมีแค่คนเดียวพวกเรามีโอกาสชนะมากกว่า พอเขาพูดเช่นนี้เนียนไปอีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขมวดคิ้ว อวีซิงหัวเราะอย่างชั่วร้ายผู้อาวุโสจี้ เร็วๆกางเขตอาคมจะให้คนของฐานไถจิ้นเข้าไปอีกไม่ได้ อาจารย์อาจี้เข้าใจรีบโยนของล้ำค่าในตัวออกไปครอบคันช่องหยกที่เปี่ยมด้วยไอแค้น กับเกล็ดป้องหัวใจที่กำลังต่อสู้กันเอาไว้ เนียนไปอีโมโหจนสีหน้าทะมึงทึงฝ่าบาทพวกเจ้า อวีซิงขบขันฮ่าฮ่า อาจารย์อาจี้ก็ขบขันเช่นกันฮิฮิ เนียนไปอีแค้นที่ฝ่ายตนไม่มีนักพรตและอาจารย์ปราบปีศาจแล้ว จึงมิอาจรับมือกับคนหน้าด้านสองคนนี้ได้ วัตถุสองสิ่งฟาดฟันกันกลางอากาศทุกคนต่างจับตาดูพวกมันอย่างประหม่า แม้แต่อาจารย์อาจี้เองในใจก็ไม่มั่นใจนักว่าในปัวเหร่อฝูเซิงที่เป็นเพียงตำนานจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกันแน่ นางยังมียางอายอยู่หรือไม่ หากยังมียางอายก็ควรเป็นฝ่ายขอหย่าเอง ไม่คิดเสียบ้างว่าแดนเซียนซั่งชิงของพวกเราหาใช่สถานที่ที่ปีศาจหอยอย่างนางควรอยู่เสียที่ใด ว่ากันว่านางมาจากแม่น้ำโมเหอในแดนมนุษย์ เจ้ารู้หรือไม่ว่าแม่น้ำโมเหอเป็นสถานที่เช่นไร น้ำสีดำที่นั่นทั้งสกปรกทั้งเหม็นเน่า แค่มองแวบเดียวก็ชวนขยะแขยงจนทำให้จิตใจไม่สงบไปหลายวัน คำพูดนี้กล่าวผิดเสียแล้ว ผู้อื่นด้านหน้าแต่งให้กับหมิงเย่เจินจิน ตอนนี้เจินจินเป็นนายแห่งซั่งชิงพวกเรายังต้องเรียกนางว่านายหญิงด้วยซ้ำไป คำพูดเสียดสีนี้เรียกเสียงหัวเราะเย้าหยันให้ดังขึ้น ใครบ้างไม่รู้ว่าเจินจินรังเกียจนางยิ่งนัก แต่งงานจะร้อยปีอยู่แล้วกระทั่งเรือนของนางยังไม่เคยไปเยือนสักครั้ง เจินจินแต่งงานกับนางเพื่อเซิ่งหนี ร้อยปีมานี้เจินจินอยู่ข้างนอกเสาะหาขุมทรัพย์ฟ้าดินก็เพื่อทำให้เซิ่งหนีฟื้นขึ้นมา ข้าฟังมาว่าอีกไม่กี่วันเซิ่งหนีจะฟื้นแล้ว ถึงเวลานั้นปีศาจหอยหรือจะมีที่ให้ยืน โกอี้กลายเป็นกำไลหยกติดตามหลีซูซูเข้ามาในปัวเหร่อฝูเซิง มันฟังคำพูดเหล่านี้แล้วก็ถอนหายใจหนักๆที่แท้ปีศาจที่ก้นแม่น้ำโมเหอตนนั้นมาจากแดนเซียนสร้างชิงเมื่อหมื่นปีที่แล้ว มังกรน้ำเมื่อหมื่นปีก่อนเป็นมังกรเซียนห่างจากการกลายเป็นมังกรแท้แค่เพียงก้าวเดียว มังกรเซียนมีพลังแข็งแกร่งนำทหารเซียนทำศึกกับเผ่ามาหลายครั้ง ภายหลังกลายเป็นนายแห่งแดนเซียนสร้างชิง มีนามว่าหมิงเยี่ย ราวร้อยปีก่อนหมิงเยี่ยถูกลอบทำร้ายเซิ่งหนีรับเคราะห์แทนเขา สองคนตกลงไปในแม่น้ำโม่เหอในแดนมนุษย์ก่อนจะถูกองค์หญิงน้อยเผ่าหอยซังจิ๋วเก็บได้ ซังจิ๋วช่วยพวกเขาไว้หมิงเยี่ยรอดชีวิตแต่เซิ่งหนีชีวิตกลับแขวนอยู่บนเส้นด้าย เผ่าหอยยื่นข้อเสนอว่าหากหมิงเยี่ยแต่งงานกับซังจิ๋วพวกเขาจะเอาของล้ำค่ามาช่วยชีวิตเซิ่งหนีหมิงเยี่ยจึงตกลง ซังจิ๋วแต่งไปอยู่แดนเซียนสร้างชิงร้อยปีหมิงเยี่ยกลับไม่ชายตาแลนางแม้แต่ครั้งเดียว มิเพียงหมิงเยี่ยผู้คนในแดนเซียนสร้างชิงทั้งหมดต่างชิงชังซังจิ๋ว ในสายตาของทุกคนเผ่าหอยในแม่น้ำโม่เหอล้วนละโมบไม่สิ้นสุดบีบบังคับเจินจิน ทั้งที่เผ่าหอยก็บำเพ็ญเซียนเหมือนกันแต่เนื่องจากตบะไม่สูงนิสัยเกียจคร้าน ยามอยู่ในแดนเซียนสร้างชิงซังจิ๋วจึงถูกเรียกว่าปีศาจหอย เวลาร้อยปีนั้นนางอยู่อย่างต่ำต้อยยิ่งนัก คู่บำเพ็ญของตนเสาะหาขุมทรัพย์ฟ้าดินเพื่อเซิ่งหนีที่หลับไหล ส่วนนางเฝ้าเรือนไผ่และถูกคนหัวเราะเยาะลับหลัง วันนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิม ซังจิ๋วหอบถังไม้ใส่ผ้าไหมเงือกที่ซักเสร็จเดินอยู่ นางพลันได้ยินถ้อยคำเสียดสีของพวกนางอีกแล้ว ซังจิ๋วสวมชุดผ้าไหมเงือกสีชมพู เท้าหยกนุ่มเนียนขาวผ่องทั้งสองข้างเปลือยเปล่าข้อเท้าผูกกระพรวนเส้นหนึ่ง ท่าทางของนางบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ทว่าการแต่งกายเช่นนี้ ในสายตาของบรรดาเซียนผู้น้อยทั้งหลายกลับดูไม่สำรวมอย่างยิ่ง เซียนสตรีเหล่านั้นจงใจพูดเสียงดังดูหมิ่นซังจิ๋ว โกอี้รู้สึกเป็นกังวล มันคิดไม่ถึงว่าในปัวเหร่อฝูเซิงฐานะของหลีซูซูก็คือปีศาจหอย ฐานะนี้จะว่าแย่ก็ไม่แย่ถึงอย่างไรย่อมดีกว่าปลาหลีตัวหนึ่งหรือก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่แล้ว แต่จะว่าดีก็ไม่ดีเช่นกัน ซังจิ๋วที่อยู่ในสถานะนี้เทียบกับคนอื่นๆในแดนเซียนซ่างชิงแล้ว ตบะของนางไม่สูงมักถูกกลั่นแกล้งรังแกเสมอ นางรักมังกรน้ำหมิงเยี่ยแต่หมิงเยี่ยกลับชิงชังนาง ที่แย่ที่สุดคือเซิ่งหนีผู้นั้นใกล้จะฟื้นขึ้นมาแล้ว หากหลีซูซูโชคดีกว่านี้หน่อยเข้ามาแทนที่เซิ่งหนีในปัวเหร่อฝูเซิง ความยากในการปลุกมังกรน้ำให้ตื่นคงจะลดลงไปหลายขุม โกอี้มองซังจิ๋วที่มีรูปโฉมคล้ายเย่ซีอู้อยู่แปดส่วนในใจเศร้าสลดเกินบรรยาย ในปัวเหร่อฝูเซิงก็เป็นเช่นนี้ หลีซูซูจำไม่ได้ว่าตนเองคือหลีซูซูตอนนี้คิดเพียงว่าตนเองคือซังจิ๋ว ต่อให้โกอี้ตามเข้ามาก็มิอาจพูดอะไรไม่สามารถเตือนสตินางได้ ตอนนี้มันเป็นเพียงกำไลหยกธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ร้อนใจไปก็ไร้ประโยชน์จริงๆหลีซูซูชะงักฝีเท้า เหล่าสตรีคิดว่านางจะเป็นเหมือนแต่ก่อนที่หลั่งน้ำตาอย่างเศร้าซึม คิดไม่ถึงว่านางจะหันกลับมากระทันหันและแค่นเสียงเอ่ยว่า ในเมื่อพวกเจ้ารู้ว่าข้าเป็นนายก็ควรจะหุบปากเสีย ต่อให้หมิงเยี่ยไม่รักข้า ข้าก็ยังเป็นนายหญิงของซ่างชิงอยู่ดี พูดจบนางก็สาดสิ่งที่อยู่ในถังไม้ออกไป ผ้าไหมเงือกเปียกชุ่มลอยหวือคลุมลงบนร่างของเซียนผู้น้อยที่ปากเปราะ พวกนางหวีดร้องเสียงแหลม หลังจากฉีกผ้าไหมเงือกจนขาดก็แผดเสียงด้วยความโกรธเกรี้ยวฉุนเฉียว เจ้าเจ้า หลีซูซูทำหน้าล้อเลียน ข้าข้า แม้ข้าจะสู้พวกเจ้าไม่ได้แต่หมิงเยี่ยยึดถือกฎระเบียบเป็นที่สุด ถ้าพวกเจ้ากล้าลงไม้ลงมือกับข้าพรุ่งนี้ต้องถูกขับออกจากซ่างชิงแน่ เหล่าเซียนสตรีโมโหจนหน้าแดง หลีซูซูไม่สนใจพวกนางเพียงกอดถังไม้เดินไปยังเรือนโดยไม่สนใจจะเก็บผ้าไหมเงือก เมื่อเข้ามาในเรือนแล้วรอยยิ้มบนใบหน้านางจึงจางลงนั่งเหม่ออยู่ข้างโต๊ะจวบจนพระจันทร์เผยโฉมออกมา นางเปลี่ยนมาสวมชุดกระโปรงสีทองระยิบระยับขรึมขลัง สวมรองเท้าให้เรียบร้อยถือโคมแก้วหลิวหลีออกจากประตู แดนเซียนซั่งชิงมีหมอกควันตลอดทั้งปีนางโบกแขนเสื้อปัดไอหมอก เดินตรงไปยังตำหนักที่ทั้งคุ้นเคยและเหินห่าง ยิ่งเข้าใกล้ความรู้สึกฝาดเฝื่อนในใจนางยิ่งรุนแรง ครั้นเห็นสถานที่แห่งนั้นมีแสงไฟสว่างโรจน์นางลูบหน้าอกและถอนหายใจเบาๆพวกนางบอกว่าเซิ่งหนีจะฟื้นแล้ว เมื่อนางฟื้นขึ้นมาหมิงเยี่ยจะรังเกียจตนยิ่งกว่าเดิมหลีซูซูทุกข์ใจเหลือเกิน เพราะความตระหนักรู้ข้อนี้ศักดิ์ศรีในตนเองจึงทำให้นางอยากหันหลังเดินจากไป ทว่าคิดถึงพระบิดาและราษฎรใต้แม่น้ำโมเหอแล้ว นางมิอาจหันหลังกลับไปได้ นางถือโคมแก้วเดินหน้าต่อไปสาวใช้เซียนเห็นนางแล้วย่อกายคารวะกิริยานอบน้อมมาก แต่สีหน้ากลับหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ในแดนเซียนซั่งชิงซังจิ๋วเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่สกปรกที่สุด หากไม่เพราะหมิงเยี่ยปกครองอย่างเข้มงวดทั้งยังให้ความสำคัญกับกฎระเบียบ เกรงว่านางคงมีชีวิตอยู่ไม่ถึงวันนี้ เพราะเรื่องเหล่านี้กลับทำให้นางยังมีความหวังในตัวเขาเรื่อยมา สาวใช้เซียนพูดเจินจินบอกว่าถ้าองค์หญิงมาสามารถเข้าไปได้เลย หลีซูซูพยักหน้าไม่ไปถือสาน้ำเสียงของสาวใช้เซียน ถือโคมแก้วเดินเข้าไป ด้านหลังฉากบังลมร้อยวิหกนินนางเห็นเงาสายหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่อย่างเลือนราง พอเห็นเขาแล้วหัวใจของหลีซูซูเต้นเร็วขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ ในใจบังเกิดความคาดหวังและความดีใจหลายส่วน กระนั้นเมื่อคิดได้ว่าตนเองมาทำอะไรไหลก็ลู่ลงอย่างห่อเหี่ยวและคุกเข่าลงด้วยความนอบน้อม ขอเจินจินโปรดให้เผ่าหอยยืมพระธาตุไปใช้ด้วยเถิด ระดับน้ำในแม่น้ำโม่เหอจะเพิ่มขึ้นทุกๆสิบปี ใต้น้ำปั่นป่วนทหารกุ้งและขุนพลปูบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน ไม่แปลกที่เซียนสตรีปากเปราะจะพูดว่าแม่น้ำโม่เหอทั้งสกปรกและเหม็นเน่า เพราะว่านี่คือสถานการณ์ในตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นนี้น่าสลดและน่าอนาจใจ ต่อให้เขารังเกียจตนเพียงใดเมื่อสิบปีเวียนมาถึง หลีซูซูยังคงต้องด้านหน้ามาขอยืมพระธาตุช่วยแม่น้ำโมเหอบรรเทาภัยพิบัติจากน้ำชายหนุ่มหลังฉากบังลมลืมตาขึ้นช้าๆน้ำเสียงเขาราบเรียบไร้อารมณ์ถึงขั้นเจือความเย็นชาอยู่หลายส่วน วันนี้ไม่ได้ อีกเก้าวันให้หลังค่อยให้เจ้ายืม หลีซูซูร้อนใจเล็กน้อยแต่ว่าพรุ่งนี้น้ำในแม่น้ำโมเหอจะสูงขึ้น ถ้าไม่มีพระธาตุจะต้องเกิดเรื่องแน่ น้ำเสียงของอีกฝ่ายยังคงปราศจากอารมณ์ เทียนฮวนกำลังจะฟื้นจำเป็นต้องใช้พระธาตุในการชำระปราณขุ่น ได้ยินชื่อของเทียนฮวนแล้วหลีซูซูรู้สึกขมในปาก หากเป็นแต่ก่อนก็แล้วไปเถอะ ตนสู้เทียนฮวนเซิ่งหนีไม่ได้ทั้งยังไม่กล้าสู้ ทว่าวันนี้ไม่ได้ หากนางไม่ได้พระธาตุจะไม่ยอมจากไปเด็ดขาด นางเม้มปากเงยหน้าขึ้นหมิงเยี่ยได้โปรดเธอมอบพระธาตุให้ข้า ข้าใช้เสร็จจะรีบนำมาคืนให้ท่านทันที ชายหนุ่มมองนางอย่างเยียบเย็น มาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วยังไม่รู้กฎระเบียบถึงเพียงนี้ พอขาดคำหลีซูซูก็ถูกแสงสีนิลจากข่ายอาคมที่เขาวางไว้ซัดเข้าที่ไหล่ นางส่งเสียงครางเบาๆชายหนุ่มมองออกไปจากหลังฉากบังลมเห็นหญิงสาวในชุดกระโปรงสีทองเงยหน้าขึ้น นางยิ้มเช็ดคราบเลือดที่มุมปากเอ่ยด้วยท่าทางดื้อรั้นดันทุรัง เรียกหมิงเยี่ยไม่ได้เช่นนั้นก็เรียกสามี วันนี้ต่อให้ท่านตีข้าให้ตายข้าก็ต้องเอาพระธาตุไปให้ได้ เทียนฮวนเซิ่งหนีมารดามันเถอะ วันนี้ถ้าไม่ได้พระธาตุข้าจะยอมตายไปกับเทียนฮวน นางลุกขึ้นจากพื้นเดินอ้อมฉากบังลมไม่สนกฎระเบียบบ้าบออะไรอีกแล้วและจ้องคนผู้นั้นเขม็ง ชั่วขณะที่เห็นรูปโฉมของชายหนุ่มโกอี้เบิกตาโตอย่างเหลือเชื่อ ใครก็ได้บอกมันทีว่าบุรุษที่หน้าตาเหมือนฐานไถจิ้นถึงแปดส่วนผู้นี้เป็นใครกัน ไม่กระมังไม่ใช่อย่างที่คิดกระมัง ฐานไถจิ้นเข้ามาแทนที่ร่างเดิมของมังกรเซียนในปัวเหร่อฝูเซิง หนึ่งคิดบรรลุธรรมหรือหนึ่งคิดกลายเป็นมารมิใช่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาทั้งหมดหรือ โกอี้สิ้นหวังเหลือเกิน เขาไร้กาจถึงเพียงนี้พวกตนยังทำอะไรได้อีกมันพูดอะไรไม่ออก ท่ามกลางความสิ้นหวังพลันบังเกิดความคิดอย่างหนึ่ง ตอนนี้ฐานไถจิ้นเข้ามาแทนที่มังกรเซียนเช่นนั้นเขาย่อมสัมผัสถึงความรู้สึกของมังกรเซียนได้ใช่หรือไม่ ฐานไถจิ้นไม่มีใยรักแต่มังกรเซียนกลับมี ลาภก่อให้เกิดเคราะห์ได้ฉันใดเคราะห์ย่อมก่อให้เกิดลาภได้ฉันนั้น ไม่แน่เข้ามาในปัวเหร่อฝูเซิงครานี้อาจทำให้หลีซูซูสามารถถอนกระดูกมารได้อย่างราบรื่น โกอี้พลันยินดีไม่รู้สึกสิ้นหวังอีก จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับครั้งนี้แล้ว อีกทางหนึ่งในตาดำเข้มของหมิงเยี่ยสะท้อนท่าทางของหลีซูซูในยามนี้ หลีซูซูพูดข้ารู้ว่าท่านรังเกียจข้า มอบพระธาตุให้ข้าแล้วข้าจะจากไปทันทีหมิงเยี่ยมองนางอย่างไม่สะทกสะท้าน ซังจิ๋วอย่าคิดว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า หลีซูซูคิดในใจท่านทำได้ท่านทำได้อยู่แล้ว ท่านไม่รักข้าแล้วจะทนุถนอมข้าได้อย่างไร หลีซูซูหยิบไข่มุกสีชมพูเม็ดหนึ่งออกมาจากอกเสื้อ ไข่มุกชมพูงดงามอย่างยิ่งมีขนาดใหญ่เกือบครึ่งฝ่ามือ เวลาจะทำเรื่องไม่ดีหลีซูซูมักเลียมุมปากอย่างประหม่า ข้ารู้ว่าท่านได้รับบาดเจ็บเพราะไปเสาะหาไขกระดูกทิพย์ให้เทียนฮวน พรุ่งนี้ท่านยังต้องนำทัพไปสังหารมันฝัน ข้าไม่มีทางทำร้ายท่านข้าเพียงแต่ต้องการพระธาตุเท่านั้น พูดจบหลีซูซูก็บีบไข่มุกสีชมพูจนแตกละเอียด ไข่มุกสลายกลายเป็นผงแทรกซึมผ่านข่ายอาคมร่วงตกลงบนร่างของชายหนุ่ม หลีซูซูแม้ตบะจะไม่เพียงพอทว่าร้อยปีมานี้นางตั้งใจบ่มเพาะไข่มุกเม็ดนี้ขึ้นมา หากจะใช้ตรึงเจินจินที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลาสั้นๆยังคงสามารถทำได้ ต้องโทษเจินจินที่เสี่ยงชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อเทียนฮวนถึงได้บาดเจ็บกลับมา อีกทั้งผู้คนในซ่างชิงส่วนใหญ่ล้วนดูแคลนหลีซูซูเห็นนางเป็นมดแมลงตัวหนึ่งรวมถึงหมิงเยี่ยด้วย พวกเขาไม่ระวังป้องกันนางจึงทำให้นางฉวยโอกาสได้ หลีซูซูปีนขึ้นเตียงของหมิงเยี่ย ดวงตาสีดำเยียบเย็นมองมาด้วยคิดว่านางจะกลัว ถึงอย่างไรร้อยปีมานี้พอเขาโมโหนางก็จะถอยทันที ทว่าครั้งนี้นางกลับไม่ถอยใบหน้านางแดงซ่านขณะพูดเสียงแผ่ว ข้าไม่ได้ตั้งใจนะล่วงเกินแล้ว นางเปลื้องอาภรณ์เขาเผยให้เห็นแผงอกกว้างกำยำของชายหนุ่ม นิ้วมือขาวเนียนของหลีซูซูจิ้มลงบนหน้าอกเขา ลมหายใจเขาถี่กระชั้นขึ้นหลายส่วนอย่างชัดเจน ทั้งหมดล้วนเป็นเพราะความโมโห วันนี้หากเจ้านำพระธาตุไปและทำให้เทียนฮวนเกิดเรื่องก็อย่าได้กลับมาที่แดนเซียนซ่างชิงอีก คนของซ่างชิงเห็นเจ้าแล้วจะประหารทันที ขนตานางไหวระริกช้อนตาเปียกขึ้นมองเขาน้ำตาทำท่าจะไหล แต่ยังไม่ไหลออกมาปากกลับพูดอย่างดื้อดึงไม่กลับก็ไม่กลับสิ ถึงอย่างไรเมื่อเทียนหวนฟื้นขึ้นมาท่านก็อยากจะฆ่าข้าอยู่แล้วหมิงเยี่ยแววตาหนักอึ้งไม่เอ่ยวาจาใดหลีซูซูหยิบพระธาตุออกมา ทันทีที่พระธาตุสีทองตกลงในฝ่ามือนางก็ถูกนางเก็บไว้ในเปลือกหอยเป็นอย่างดี นางนั่งขัดสมาธิตรงข้ามเขาขยี้ตาเอ่ยเสียงแผ่ว หนึ่งร้อยปีแล้วเป็นครั้งแรกที่ข้าได้อยู่ใกล้ท่านถึงเพียงนี้ตอนนี้ท่านอยากจะฆ่าข้ายิ่งนัก ก็ดีเหมือนกัน ถึงอย่างไรต่อจากนี้ไปข้าก็จะไม่ชอบท่านแล้ว ยามที่ข้าอยู่ซ่างชิงทุกคนล้วนเห็นข้าเป็นปีศาจ หยดน้ำตาของนางร่วงเผาะๆนางพยายามก้มหน้าลงไม่ให้เขาเห็น แต่ตอนข้าอยู่แม่น้ำโม่เหอข้าก็เป็นองค์หญิงองค์หนึ่งเหมือนกัน นางเงยหน้าแววตาเปล่งประกายเจิดจ้าร้อนแรงจ้องมองเขาอย่างขลาดกลัวและหาญกล้าในเวลาเดียวกัน ท่านไม่ต้องการข้าแล้วเช่นนั้นข้าก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีก โกอี้เฝ้ามองถึงตอนนี้ก็สบถในใจไม่หยุด ไม่กระมังเจ้านายน้อยท่านจะทำอะไร เนื้อหาในตอนที่ห้า part หกก็จบลงเพียงเท่านี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ